อ้าว
สบายดีป่าลุง
มื้อนี้สิไปไสลูก บอกว่าลุงหน่อยดิ
เมื่อหน้า
เมือเฮ็ดหยัง
เมือเกี่ยวข้าว
เมือเกี่ยวข้าวแล้วพี่น้อง สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สิออกมานาเกี่ยวข้าวเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าข้าวกะสุกเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย <coughs> มื้อทำอิดเนาะพี่น้อง ลงเกี่ยวกะสิ่งของกะมาลุงติ่งติ่ง <laughs> มาลุงตุ้งติ่งอยู่ ของกะสิหลายแน่พี่น้องเอ้ย ออกมา ก็เตรียมจักรเตรียมหยังออกไปตัดนำเนาะพี่น้อง หมวกน้ำมันซื้อออก น้ำมันก็ 100,000 <laughs> 100,000 จึงเต็มตู้ ปกติ 50,000 มานี่ซื้อ 100,000 มาแล้วจั่งได้ส่ำนี้ นำข่อยพี้ ปะ บาดนี้พี่น้อง ถ้าแม่น้ำคิงเพิ่นได้อัดประตูเฮือนอยู่ น้องน้ำคิงกะไข้ ใช่ลูก กะไข้อยู่ นี่ คิงฮ้อนบ่ กินยาแล้วบ่ ฮะ บ่ทันกินบ่ อ๋อ เมื่อคืนนี่ก็ไข้เบิดคืน ไข้มาสองมื้อแล้วพี่น้อง อากาศเปลี่ยนแปลงบ่ บ่ค่อยสบาย โตฮ้อนเด้ออยู่น้องน้ำคิง เป็นตุ่มในตานี่ เป็นตุ่ม เป็นอีหยัง นี่ สิออกมานาเกี่ยวข้าวไหน นี่ลูกสาวข้อยบางทีนี่ แต่งตัวสิเกี่ยวข้าว สิเกี่ยวข้าวบ่ล่ะ เกี่ยวเป็นอยู่บ่ ใส่เกี่ยวเลยซะ ฮะ <laughs> ปะ ไป รถยก ใส่ แม่นเหรอ
เออ จักเลย อีหลาอีหลา
เขามาจกหนองไงนี่ เขาตักดินน่ะ เขาขนดิน เออ มาจกอยู่ทางเมือนาเฮา เออ ไปละอยู่บ่เฮ้ย ไปละอยู่บ่ ลงก่อนเลยจ้ะ ลงก่อน ลงก่อน เดี๋ยวสิไปบ่ได้เนาะ เดี๋ยวสิพากันปีนนะเอ้ย โทรศัพท์มันลงนำ เออ ถือกล้อง มันฝนตกพี่น้องเอ้ย น้ำขึ้นบางอย่างมันเลยอันนี้ ไปยากมายากแน่ เออ นี่
ไปยาก มาดูมาแม่จับมือ ไปเด้อ คอยเด้อ มาถือบ่ล่ะ คือว่าสิบ่จะนั้นบิดเด้อเนาะพี่น้อง
หัวมันพูดเนาะ
ไป ฮะ
หัวมันสิไปแล้ว
แม่นบ่ ไปไป อ้าว <laughs> พี่น้อง เปื้อนดาย่างดีๆลูกมันสิดม อู้ที่จริงขาบน้ำขึ้นมาหอดพี่ได้นี่ มันบกได้นี่พี่น้องเห็นบ่ นี่ โดย เกือบค่อยเปื้อนเพิ่นว่า
ฮะ
เกือบค่อยเปื้อนเพิ่นว่า
อะ
เกือบเพิ่นเปียกน่ะ
ย่างไปบ่
พี่ได้เฮ็ดข้าวหอไก่เติบมันแดด ไป
ตอนนี้มาฮอดแล้ว แสงจากตะเขา นี่พี่น้อง เริ่มสุกเบิดแล้วข้าวเรา มื้อนี้มื้อทำอิฐก็ที่แบบบ่ได้เฮ็ดอิหยังหลายเนาะพี่น้องบ่ได้เกี่ยวหลายดอก ออกมาก็มาช่วย ว่าเอาเครื่องเอาของออกมาเนาะ ออกมานำพี่น้อง <coughs> มันติดความทางเปื้อนเนาะฝนมันตกพี่น้อง บ่แห้ง ไปยากมายาก มาเบิ่งแต่ข้าวก็บ่ทันอยากสุกปานใดพี่น้องเอ้ย มันสุกอยู่แต่มันบ่เสมอกันหั้นนะพี่น้อง มันบ่เสมอกันเนาะ มันบ่ค่อยเสมอกัน
แต่ก็พอเกี่ยวได้เด้ซ้ำ
ฮะ
เกี่ยวได้เด้ซ้ำนี่
อีพอแล้วว่าอีก 2-3 วันเป็นหยังแล้ววะ
<laughs> ก็พอได้แต่สิ พี่น้องเอ้ย บ่ไม่ได้อันนี้นะมันทำเด้อ ว่ามันซื้อพร้อมกันอะไรบัดนี้ เผาเนาะ แบบมันซุกมันก็ซุกแบบว่าเรื่องหุงว่าถงพี่น้องเลยก็ มันก็มีแบบคล้ายๆจังซี่นะพี่น้องนี่เด้นี่เด้สิเอาให้เบิ่งนี่เนาะเบิ่งใกล้ๆหั้นนะ
สุกสุกบาทเดียว นับมันยังอันนี้อยู่
มันก็จะนี่ ในกำหนึ่งนี่ก็ห่วงซุกนี่เอาแต่ว่านี่ค่ะบ่ซุกนี่แบบนี้เฮาก็เกี่ยวบ่ได้แล้ว
นี่ว่า อืม
นี่เด้มันก็มีห่วงซุกห่วงบ่ซุกห่วงกำลังพอดีจังซี่ก็มีได้หั้นนะ
อืม อืมอืม
แต่ว่าคันตัวมันแบบว่าเฮาเกี่ยวเด้อคันมันบ่สุกนี่แบบเวลาไปพ่นมันก็หมุนนะพี่น้องนี่ เนาะแบบว่าเฮาถิ่มเข้าดูหั้นนะว่าซั่นซะ
อีพอแล้วว่าอีก2-3 วันเป็นหยังแล้ววะ
เอ้าพอดี
ฮะ
พอดี
พี่น้อง อย่าไปมาดักเกี่ยวหญ้าข่อย มาดักเกี่ยวหญ้าบ่ดอนพี่น้อง เอาว่ามันงามๆได้นี่นี่ ดักไป คือสิแบบคิดว่าโอ้เห็นหญ้างามคิดว่าหญ้าธรรมชาติเนาะพี่น้อง สงสัยเกี่ยวมา <laughs> เกี่ยวมาได้นี่ได้ประมาณชอบหนึ่ง เพราะว่ามันงามในบ่อนนี่เด้มันเป็นเผือง คือสิคิดเอะใจว่าโอ้หญ้าเขาปลูกบ่จักได้เสาเนาะ คิดว่านะ จักไฟ <coughs> บ่ดอนนี่อีสิขยายมันเนาะพี่น้องขยายหญ้าอีกให้หนึ่ง อ๋อ ไปได้ไหมไปเฮ็ดอันนั้นจ้ะ เห็นบ่ตัวนี้สุกนี่ตัวนี้ครับ ทางกลางบ่สุกพี่น้อง มันก็จักแน่ละบ่อยากค่อยงามปานใดพี่น้องเอ้ยเขาจักสิได้เท่าใดเนาะ
เอาปีนี้บ่งามเนาะ
ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเที่ยงเนาะพี่น้องโอ้ มืดพ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ย เสียพาน้องน้ำคิงเมื่อเนาะน้องน้ำคิงไข่พี่น้องเอ้ย แม่น้ำคิงเป็นตาก ปลา มันคือ ปลาดุกขนาดพี่น้อง แล้วเมื่อย่าง อยู่เฮือนนะที่แรกว่าสิย่างอยู่นี่
มันก็ยังบ่ทันได้แห้งละมั้งหั้นนะพี่น้องแมงวันมันก็ยังตามก้นอยู่ <laughs> มันก็ย่างได้น้อยเดียวมืดฝนมาแล้ว
แมงวันหัวเขียว
มืดฝนมืดฝน นั่นนะแช่ตู้ไว้ก็ได้มื้อนี้ก็มาย่างต่อเนาะ ฝนตกยากค่ะ
ว่าสิออกมาเกี่ยวข้าวบ่ได้เกี่ยวเนาะพี่น้องมื้อนี้ อีพอว่าอีก2-3มื้อแล้วบ่ ที่แรกเพิ่นว่าสิเกี่ยวมื้อนี้เลยบัดมาเบิ่งข้าวแท้
ไปไป ฮ้อนมาฮ้อนเถื่อนอยู่บ่เนี่ย
ๆไป ฝนสิตกนะ309อีกบ่จักเนาะคือปีกายพี่น้องฝนน้ำกลางทาง
มันก็ย้านแล้วข้อยเห็นคน
น้องคิงก็ไข้แน่มื้อนี้ ไข้คิงร้อนเด้ออีก2มื้อพี่น้อง กินยาก็บ่เซา
ยังสามารถแกะศพจนเลือดออกเลือดแตนโอ้
โอเคไปๆๆๆ ฝนเริ่มลงเม็ดพี่น้องเอ้ย ฝนเริ่มลงเม็ดลงเม็ด ลงลง ลงลง
โอ้ยเออไป
ไปไปอื้อ ฝนกะโอ้ มาแต่ค่ำมาแต่เริ่มเห็นมา อะไรบ่ไปจิบข้าวจิบน้ำ ที่บ่ได้กินข้าวใช่เนาะ เออเมียวะ ฝนแหล่ว่าพี่น้องทาง ตกแล้วเนี่ย ฮะ เปียกเปียก หาช่วงใกล้กันวะ เปียกแล้ววะ เนาะ แต่นี่ไม่ฝน อ่า บ่มีฝนซ้ำ มาฮอดเฮือนฝนบ่ตกนะพี่น้อง
ไปยิบยาวยิบยาวไปดี
มาฮอดเฮือนฝนบ่ตกซ้ำ โอเค โอ้ ไปเปิดประตู เปิดประตู เบิ่งที่ดินยังบ่เปียกซ้ำพี่น้อง
นั่งดีๆ
ตกแต่อยู่ทางนะพู้น โอ้ เปียกไปเบิด เอาออกติลูกเสือ เอาออก มันซาตกนะ เปียก เปียกแต่ขาเนาะ แต่มันคาเสื้อ คิงฮ้อน ไข้เท่าใดแฮงอันนี้เนาะ ตากฝนมา ฝนตกบ่ทั่วฟ้าเนาะพี่น้อง <laughs> แต่งมื้อหน้าตกห่ำจะเอาบ่ซะ มาพี้คือบ่ตกแฮงแน่ แฮงอ่อน แฮงฮ้อน แฮงเอาอยู่ นอนออก นอนเอามาหลายวัน ได้หลาเปียกบ่ หาหลังคาหลังแข้งนะลูกเด้อ นี่เบิ่งนี่ตาเนาะพี่น้อง ตาตูบตัวนี้ เป็นไข้ เอาล่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิจบลงเพียงส่ำนี้เนาะ ทีแรกว่าสิไปตัดข้าวเนาะพี่น้อง ว่าสิไปเกี่ยวข้าว กะบ่ได้เกี่ยวซ้ำ เกี่ยวน้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย ก็เลยถ้าว่าอีก 2-3 วันสิไปตัดเนาะพี่น้อง ไปเกี่ยวเนาะ พ้อกันคลิปหน้าพุ้นแหละพี่น้อง